ฝรั่งรากปม กับฝรั่งรากคดต่างกันยังไงวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับระบบรากของต้นฝรั่งนะครับพอดีมีสมาชิกที่นำต้นฝรั่งไปปลูกนะครับแล้วก็เขาน่าจะไปอ่านข้อมูลมาจากในกลุ่ม ผู้ปลูกฝรั่งอะไรสักอย่างไหนเขาส่งข้อมูลมาผมว่าเข้าไปดูผมก็เลยมองว่าโอ้โหขนาด คนโพสต์เอาไปลงโพสต์เนี่ย ยังเข้าใจผิดในเรื่องของระบบรากฝรั่งเลยนะครับ ที่ผมอยากมาอธิบายเนี่ยก็เผื่อใครที่จะไปทำตามเนี่ยมันอาจจะ ส่งผลเสียถ้าเรายังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริง กับระบบของมันนะครับระบบรากฝรั่งเนี่ยว่าการที่เขาเจอแบบนั้นแล้วเขาไปทำการขุดทิ้งเนี่ย มันจริงๆแล้วมันเกิดโรคอะไรนะครับ เริ่มต้นก่อนจากสมาชิก จะปลูกฝรั่งนะครับเขาก็ไปเจอว่าฝรั่งเนี่ยมันประมาณว่ารากคด รากคดกับรากขดคนละตัวกันนะครับ ขดเนี่ยก็ขอไข่ดอเด็กหมายถึงรากเนี่ยมันถูกปลูกอยู่ในถุง นานแล้วแล้วมันก็คดอยู่ข้างในนะครับเพราะว่ารากเนี่ยมันออกจากถุงไม่ได้อันนี้เรียกว่ารากคด ส่วนรากขดนะครับ มันออกคอควายขอไข่เสียงอาจจะไม่เหมือนกันคราวนี้มาพูดถึงรากขด ไอตัวของรากขดเนี่ยผมพูดอธิบายไปแล้ว ว่ามันคือรากที่มันออกจากถุงไม่ได้มันก็ขดอยู่ในถุงนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือรากคด รากคดเนี่ยมันอาจจะไปทางทิศทางที่มันไม่ได้เป็นแนวดิ่ง90องศามันอาจจะซิกแซก เป็นตัว L ก็ได้แล้ว เป็นเหมือนคล้ายรูปฟ้าผ่าครับ ตรงมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงอย่างนี้หรือมันเป็น ทางที่เรียกว่าอาจจะขึ้นอย่างนี้แล้วลงอย่างนี้ก็ได้บางทีเนี่ยเบี้ยฝรั่งที่เราเพาะไปเนี่ยบางทีมันระบบรากพอเราถอนขึ้นมาเนี่ย หรือเป็นแบบปลูกในแบบถุงแล้วหยอดเม็ดเนี่ย ในระยะยาวเนี่ยรากมันก็อาจจะเกิดปัญหาแบบนี้ได้นะครับ แต่ต้องบอกว่ารากคดนะครับ จะต่างกับรากขดรากคดเนี่ย ยังมีรากฝอยรากแก้วที่ดิ่งลงไปในดินนะครับ และรากฝอยพวกนี้นะครับ จะออกหาอาหารด้านข้างซึ่งมันไม่เกี่ยวกันว่า ต้นที่เวลาเราเอาไปปลูกแล้วเนี่ยจะมีปัญหาทำให้ต้นมันไม่เจริญเติบโตหรืออย่างใดนะครับ เพราะว่าอะไรระบบรากยังสมบูรณ์มีทั้งรากแก้วรากฝอยดิ่งลงไปในดินแล้วอีกอย่างเวลาปลูกเนี่ย ข้อสังเกตคือถ้าต้นฝรั่งมันมี เรียกว่ามันมีปัญหาทางระบบรากเนี่ย ต่อให้คุณเอามาทาบกิ่ง หรือให้คุณเอามาเสียบยอดเนี่ยพอคุณตัดมาแล้วเนี่ยมันจะเลี้ยงต้นที่คุณเอาไปทาบกิ่งหรือเสียบยอดมาเนี่ยมันไม่โตนะครับซึ่งมันจะเกิดปัญหาเนี่ยตั้งแต่อยู่ในตอนที่เราไปขยายพันธุ์แล้วอันนี้คือเกิดปัญหานะครับจะไม่เกิดปัญหาหลังจากที่เราเอาไปปลูกเพราะว่าเหมือนที่ผมอธิบายช่วงแรกนะครับก็คือ รากขดเนี่ยมันเป็นรากแก่รากเก่านั่นเรียกว่ารากขดส่วนรากคดยังมีรากที่ดีมีรากแก้วมีรากฝอยยังสามารถที่นำไปปลูกและทำให้ต้นมันโตได้คราวนี้ รากขดและรากคดอธิบายแล้วนะครับต่อมารากปม ที่เกี่ยวพันกับไอ้พวกรากขดรากคดพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโรครากปม มันอาจจะมาเข้าที่หลังเรานำ ต้นฝรั่งที่เป็นแบบรากคดไปเอาไปลงปลูกเสร็จปั๊บ ต้นไม่โตใบเริ่มแดง แล้วก็อยู่นิ่งๆไม่ไปไหนเลย ต้นก็ไม่โตพอมันไม่โตเจ้าของก็เอ๊ะฝรั่งเราก็ปลูกเราก็ใส่ปุ๋ยทำไมมันไม่โตก็ขุดดู พอขุดดูเสร็จ ไปเจอว่าต้นเนี่ยมันรากคดอยู่เหมือนฟ้าผ่าที่ผมบอกครับ ก็เลยไปตีความว่าอ๋อมันรากคด มันเลยทำให้ต้นมันไม่โต แต่จริงๆแล้วถ้าใครเคยดูวิดีโอผมลงไป เรื่องของรากปมไส้เดือนฝอย ถ้าดูดีๆนะครับ จะรู้ว่าฝรั่ง ไม่ได้ ตายเพราะรากคด แต่มันตายเพราะ รากฝอยไม่มี เพราะไส้เดือนฝอยเนี่ย มันเข้าไปที่รากฝรั่งและทำให้รากฝรั่งเนี่ย เกิดเป็นปมขึ้นมานะครับแล้วรากก็ไม่เจริญเติบโต รากฝอยก็จะค่อยๆหายไปหายไปเรื่อยๆ แล้วก็ ทำให้ต้นมันตาย แต่ อาจจะยังมีหลายท่านที่ยังเข้าใจผิดคิดว่าไอ้รากคดเนี่ยที่มันเอาไปลงปลูกแล้วเนี่ยมันจะไม่เจริญเติบโตมันจะมีปัญหาในระยะยาวผมต้องบอกว่ามันไม่มีปัญหาครับคุณไปรักษาไส้เดือนฝอยคุณไปป้องกันไส้เดือนฝอยให้ดีดีกว่า ระบบรากถ้ามัน มีรากแก้วและรากฝอยอยู่สมบูรณ์ ปลูกไปเนี่ย รากฝรั่งจะแผ่ออกแล้วก็จะหาอาหารได้ดีแต่ถ้ารากหายฝรั่งก็จะไม่เจริญเติบโตแล้วก็จะตายในที่สุดวันนี้มาไขข้อปัญหาที่ผมไปเจอปัญหาต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกตีความผิด ก็ทำให้เราเนี่ยไปมองว่าต้นเนี่ยมันเกิดปัญหาจากระบบรากก็เลยอยากมาอธิบายเสริมนะครับเผื่อใครที่ไปดูมาอันนี้ไม่ขอกล่าวถึงนะครับว่ามันมาจากกลุ่มไหนแต่ผมไปเห็นมาก็เลยหยิบมาอธิบาย หลายท่านที่ทำฝรั่งอยู่จะได้เข้าใจตรงนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe ครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ